สบายดีพี่น้อง ตามหลังนางไปเด้อ นางสิไปไส สิย่างลัดท่งเมือบัดนี้ นางสองคนเพิ่นนี่ สิไปทางใด บัวน่ะ นี่ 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 หม่องลงนั่น นั่นแหละเฮ้ย หวานน่ะ แซ่บแซ่บ ไผเฮ็ดหวานเป็นนะ เธอเฮ็ดเป็นบ่หวานน่ะ
เป็นเบิดทุกอย่าง
เป็นเลยเฮ็ด
ถ้าเยอะเด้ สิพอลงกันกว่า
สุเพิ่นยังสิลงบัวยังบ่ได้เมือเด้อจ้า เพิ่นสิเอาเมือผากลูก ผากลูกผากผัวเพิ่น แต่ละนาง กินแล้วแล้วก็สิเอาเมือผากลูกผากหลาน
อันนี้ก็แม่นทางพระเจ้านะ
อันนี้ทางปลาทองจ้า
มาปูนั่นเลยเอามานั่น
โอ้ย เหง้าเดียว ฉันเอาคือผักเครือผักแว่นนี่นาง ฮะ ตะกี้เขาปลูกก่อนฉันนี่นะ
แล้วเอาไปเริ่มมาปูน
แต่มันออกเป็นอันปลายใบอ่อนๆ ได้เลิกเอาเครือหนึ่ง มาหาหยิกใส่ขี้ตมบัดนี้มันก็ไปเอง มันคือผักแว่นนี้
ได้ขี้ข้างเพิ่นเลยได้ขี้ตมมาแล้ว
แต่ตอนตะกี้บ่ได้จกมันมีขี้ตมหั่นเด้เฮ้ย ง่ายอีหลี เอามาเครือเดียว มือเดียว เธอก็ง่ายคือกันแหละ ปลูกเชียงห้วยก็ได้เฮ้ย
โอเค
มันจังบ่ได้จกหนอง
หินเฮ้ย ห้วย เอ้า เขาก็บอกของว่ามีเจ้าของเขาก็
ซึ่งหน้าเธอ เธอก็ได้
พี่พรมาลงแต่เขาเยอะเดี๋ยวว่านั่นแหละ
สวัสดีค่ะคุณนาย ค่ะสิลงก็ลงเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ สวยกินเยอะนะคะนี่ จ้า กินนั้นกินนี้ไม่ยอมกลับ
จ้า กินบัวก็หมดหนองจ้า
เออ อยากได้ อยากได้ เดี๋ยวกระถีบลงเอา
ถีบลงแน่ มันลงมาได้ ย่านเปียก สิพร มาเอาอยู่ว่ามันได้ไปนะเอ้ย
เออ เดี๋ยวลงไปเลย ฉันสิเป็นคนซี้จุด
จุดหยัง
จุดว่าหม่องนั่นมี หม่องนี่มี เธอก็ไปตาม
หม่องหน้าไว้ขาย หม่องนี้กิน
<laughs> เนี่ยนั่นก็ได้เฮ้ย
สิพรมา ไปไปไปมาเอาตรงนี้
นี่นาง นาง คันเธอเอาได้นะ นี่ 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 เรียบ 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 เรียบไปนี่นะ
ซำใด
ก็บ่เลิกนี่เฮ้ย ตัวไปทางข้างนั่นเฮ้ย ว่างนี่นะมันสิมีเครือผักปอดแหละ มันสิเข้ายาก
และเพียงเอิกอยู่
เพียงนี่
อู้ จนกูดัง
โอ้ กะกระเทินลงน่ะเปียกกะสร้างกว่า
มันบ่อยากเปียกนี่นะ
ตีลังกาเอาซะ
เอามาแนวบิดนะ สิบิดอันนี้
แม่สาวอยู่ไสน้อ เข้าไปไสวะ
บ้านนี้ในท้องที่เต็มเต็มแล้วบ่ได้ไล่แต่ยาได้พอได้กินจังหมาก
เว้าไปอีกเลยเด้นางเพิ่น
อ้าว มันเลิกกันเปียกเนาะ
เลือดเหรอคะ ไม่ค่ะ เมื่อในคอนางนะ จะใครเซาะคอนางเป็นมึกเป็นมึก
นางเป็นโรคค่ะ
โรคหยัง
โรคคันโรคเกา
อุ้ย โรคแบบนี้นะบ่ได้อยู่บ้านแล้วก็สิให้ไปอยู่เถียงไฮ่ปลายนา
จ้า ยิ่งดีค่ะ ยิ่งมันค่ะ
ขี้ฮิตเขาว่า
เอามัน
แล้วแต่จะเอาลายๆ เมี้ยน ข่อยสิเมี้ยนขาย
เธอได้ลงแล้ว
คันว่าพอแล้วได้ พอแล้วได้เลย แหกมีขึ้น มีแต่ไปสู่สีไปหน้า
โอ้ย สิบอลจำนี่แห่งแสบ ผู้ตีลงนี่แสบ แห่งแสบ
เออ ว่าขึ้นแล้วได้ ขึ้นแล้วได้ บ่ได้ว่าสิขึ้นมาได้เฮ้ย มีแต่บืนไปหน้า คนอีหยัง
เอาผู้เอาลองขึ้นไป
ผู้ไทยอีหยังจังเป็นแบบนี้ เอาเว้ารวมเลยเด้อพี่น้อง เว้าผิด สีพรน่ะคือเป็นแบบนี้
นี่แน่ทายแล้วนี่
ต้องพื้นเดี๋ยวหมอลำ บุ้ย บัวมีแต่ตัวงามๆ แท้นี่นะ เจ๊สิกินเมิดบ่นี่
บ่กินนั่นได้ เจ้าแม่ท้องใหญ่
เออ กี่เดือนละคะ
แต่เมื่อเกิดมาจำไม่ได้ เกิดพร้อมควายอีดอนออกลูก
ครับ อุ๊ย อยากเซลฟี่
สวยมากค่ะ เลิศเลิศเปิดเสือกว่า
เอาไว้เนาะ
จ้า เอามา เอามา เอาให้หมด เอาเยอะๆ นะจ๊ะ
เอาให้หมด
ถ่ายก็มันถ่ายตัวอ่อนๆ สิ
เพื่อความอยากเพิ่นก็อยาก แต่ว่าบ่อยากลงน้ำพี่น้องเอ้ย
แล้วก็จะเอาอันนี้ก็จะมีเอาเป็นก้าน
บ่ได้อยากเอาไปขายเฮ้ย ไปกินก็ฮักแบบได้ก็ได้แหละ
โอ้ย เห็นหน้าเห็นไม้ ไม้เนี่ยมันเล่นแนม
ลงทุนแน่ ลงไปเก็บเอาเอาลี
เสียดายบ่
มาฮอดหนองแล้วยังสิบ่ลง บ่แล้วสุดเทินแล้วสิ
เอาได้สิ พอได้กินมานี่มันอยู่ลงเด้
ฉันไม่ลงนะ ถามเถอะ ฉันจะขายฉันจังลง
วันนี้สัตว์ไม่ได้ตังค์ลงก็ไม่ลงหรอ
บ่ เธอเป็นคนเว้าเองว่าน้ำเลิกส่ำใดก็บ่ย้าน
จะลง ถ้าให้กินนะ
เว้าเฮ็ดฮะอิหยัง
เออ ว่าได้จะมันจับอิ่มมันเจ้ายาว่าอย่างเงี้ย
เอามาผ่าเฮ้ย ปลายมันน่ะ ไม่นะ
ที่พอนซี่เอาอีปลายมัน จำนี่จังแซ่บนี่มันจัด
อันตัวแก่น่ะก็เองปิ้งน่ะแซ่บเลยนะ
หมกไผ่จังแซ่บ
ส่วนหลายนะเขาว่าเขาหมากแก่มันจึงเป็นยา เฮ็ดหวานนะ
มาเอี้ยว เอามาพากันเอี้ยว ลงทุนลงเอานะที่เขา
บ่ ไม้แส่ตัวยาวๆ น่ะเขาปะเล่แม่นจะเขาไปเม่นใส่มื้อเช้าน่ะ
จะแก้เปโลด ตาคือสายบ่ทิพย์โลดเนาะ
เนาะ
นี่แน่กันหนึ่งเขา
ตัวเดียวนะ เอาเป็นตะลุโตน
แล้วรู้ตนก็เฮ้ยได้ป่ะ
เอาไหมคะ ผัดในหัวนะคะ
ไม่เอา
ส่งลงบัวนะ
ถ้ารู้ตนไม่เอา รู้ตนแบบนั้นไม่เอา
เพื่อมาดเอาบัวนางบ่ธรรมดา เฮ็ดกองเกาะอยู่ ไปหน้าคันพุ้น มันหมากใหญ่ หม่องตื้นนี่เมียสันลงดะอันนั้น ลงขาย
มันตลาดมาเนี่ยครับ เอาซื้อน้ำเลิกมันยังเอาไปขายได้ตื้นห่าน
หัวไผสิทอหัวสั่น หัวบ่ได้แม่นตั้งบ้าซื่อๆ เด้อ ต้องใส่มันแน่แหละ
เอาลงนะเนาะ หัวดีแบบนี้กินขี้มาไหม นี่คือเท่านั้นนะ
กินแต่ขี้งัว ขี้อันอื่นไม่กิน
แต่ก็ยิ่งมา
เธออยากกินน้ำเย็น เธอต้องเข้าไปซื้อเอง
ไม่เป็นไร แต่เขาได้เอาตังค์มาสิ
เออ แล้วทำไมรู้ว่าฉันอยู่บ้านนอกบ้านนา ทำไมเธออยากกินน้ำเย็น
เธอว่าอยากอะไรก็ได้สั่งได้ เธอมาถึงฉันจะเข้าไปเอามา อยากอะไรมาเลย
ฉันไหม
จะให้แดก แล้วก็เลยมาแดก
ในคอมเมนต์ของฉันน่ะ เธอรู้หรือเปล่า ฉันบอกว่ามากินบัวนะคะ ไม่ใช่กินอย่างอื่น
จ้า แล้วฉันก็กินบัว ฉันอยากน้ำเย็นจ้า
น้ำเย็นจะไม่มีนะคะ
มันจะได้เอ็นตึงๆ ไปหน่อยจ้า
เขาว่าอะไร
เสียงปะบอก
เสียงหมูสัน
ไม่ใช่
หมูอะไรร้อง
เออ เสียง
เสียงปลาเวอร์อยู่วัดนะ
ปักเลิกเขาขายของบ่
ขายของอิหยังอีกแล้ว บุญบ้านติ
บ่แม่น
อิหยังกะ
เขาเลาะขายเขาก็ประกาศนี่
ประกาศเป็นเบิดไพ่หยัง
เดี๋ยวนี้นางเฮ็ดการเฮ็ดงานหยังกว่า ถามก่อน
อยู่ซื่อๆ ค่ะ บ่มีการบ่มีงานค่ะ
แต่กี้คือว่ามีการตักหินขึ้นรถดำ
แต่กี้บ่แม่นยามไฮ่ยามนาค่ะ ตอนนี้ยามนาเฮ็ดบ่ได้จ้า ทำเอาแฮงไว้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดำนาค่ะ
เฒ่าแก่ต้อมบ่เฮ้ย เป็นเมียลาวบ่ หรือว่าเป็นอะไร
ไผสิฮู้จักเนาะ
กินป่นกบเขาบ่จักนี่นะ
บ่แม่น <laughs> ป่นกบบ่อยาก อยากแต่ซั่วอึ่ง
ระวังเด้อ หาลักกินป่นกบค่ะนะ
เสียใจคนคือซันจะไปลักกิน อยากละกินโลด
จะแม่นางนอนนะ แอวบ่ดี มีแต่อยากนอน
จ้า
เอาผัวแต่น้อยเลยแอวบ่ดี แม่นบ่นาง
บ่จัก บ่เคยมีลูกมีผัว
เห็นว่าเอาแต่ 12 ปี ไผเป็นคนเว้านะ
โอ้ย ก็บ่ได้ว่าเอา ย่างหะไปซื่อๆ อิหยัง มันเป็นอันนะบ่ ตัวนี้มันแสบบ่
นี่คือผัวนางบ่นี่นะ ฮะ บ่แม่นบ่
บ่จัก
ทำไม
บ่แม่น
ทำไมแก้โตอย่างนี้ เจ้ เจ้มาบอกฉันอยู่หยกๆ ว่าผัวเจ้
เอ้ย ผัวสันหมดนั่นแหละ ที่ไหนเจ้มากับสัน ผัวสันหมดค่ะ
ขนาดนั้นนะ เธอก็เป็นผู้ไปแก่หินนำกันก็เป็นผัวคือกันแหละเนาะ
นักกะลีอ้อมบ้านค่ะ
เอาเงินอยู่บ่เป็นกะลีนะ
บ่ได้ มีแฮงกับพ่อ
กะลุบเลยเนาะ
มันสิลุบยามก็มีแฮง
เออ ได้แค่มีแฮง
จ้า จะเอาไปทำไมมากมาย
ระวังติดโรคนะเจ๊
โรคอะไรจะมี
สักยาวัคซีนนำเขาอยู่บ่
จ้า
จักเข็ม
จนเขาบ่สั่งให้ มันเกินยา
โอ้ย โมดถ้ากินนางบ่ธรรมดาเด้อ เบิ่งแน่ นอนคากล้วยแหนงกินผู้
ก็รู้ว่าเจ้าแม่นางนอน
สิหายังมาให้กินอีกเด้ บักบัวก็เบิดแล้วบาดนี้
บักบัวเบิดน้องยังบ่อิ่ม
กระปุ้นก็ 2 โล หมากบัวก็มาแล้วเนาะ
แค่ดากกหนึ่ง
หมากสีดาก็เอามากินแล้วบาดนี้
สีดาได้กกหนึ่ง
โพดโพ
หมากโม่หมากแตง
เลี้ยงบ่ไหวเด้อนั่นนี่นะ
จ้า นี่ วันนี้เขารู้สึกว่าเขาเลี้ยงไม่ไหวนะจ๊ะ ทุกวันเขาให้มาเขาเรียกมาแดกนะจ๊ะ
เฮ้ย ว่าจริงๆ แม่กับพ่อเธอทำไมเลี้ยงเธอไหวอะ
จ้า ก็เลี้ยงไหวสิ ถ้าเลี้ยงไม่ไหวเขาจะเอาออกมาทำไมคะ
อ้าว กินหลายกว่าหมู่ กินโพดกินโพ
จ้า กินหลายเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ยิ่งเขาไม่กินเขานะ เขาเอาไว้ให้สันกิน มีอะไรเป็นตาอร่อยอะไรอะไร เขาก็เอาไว้ให้สันนี่
เห็ดปวกนี่กินเทื่อหนึ่งจักโลเฮ้ย
ถ้าเป็นเห็ดเป็นหอนสันไม่แดกค่ะ สันพูดจริง สันไม่อยาก แต่หาให้สันหา แต่ว่าสันไม่แดก
เธอเอาไปขายบ่
ไม่ขายก็สันไม่กิน ให้คนอื่นก็ได้ แต่ว่าสันไม่กิน สันไม่ชอบแดกเห็ด
อ้าว ทำไมเธอไม่เอามาผากสันจักเทื่อ
ฉันไม่รู้ว่าเธออยากแดก
อ๋อ พูดบ่อยๆ อยู่เวลานั้นน่ะ อยากไปหาเห็ด อยากกินเห็ด เธอทำไม
อยากไปหาเห็ด เธอไม่ได้ว่าอยากแดก
โอ้ ซื่อจริงๆ เนาะนางนี่เนาะ
จ้า
ดึงไปใส่กกไม้คือโชคสิบ่หลีก
ค่ะ
ว่าอีหลีนี่บ่กินเห็ดนะ
กินก็ยามอยาก ยามบ่อยากก็บ่กิน
แม่นความมึงนั่นนะเฮ้ย
เจนวลคือประมาณเนาะ เจนวลเนียนเนาะ
เธอเลยบ่ไปสู้เอาลาวมา ทางเดียวกันอยู่
เธอบ่บอกนางเหรอ นางบ่ได้จักบ้านลาวอยู่ไส
ไปบ่ไปดำนาซะนาง
บอกแล้วให้ดำนาเมย
ไปดำนาน้อยหนึ่งก็ย่า
เอาไปกินได้ไงนะ
ให้มันขาไก่สู่กิน
ท่านไปตอนขาไก่ ตอนเขาสิขึ้น 10 โมงไปอยู่
มันก็บ่มีน้ำแล้วเจนะ
เจนน เขาว่าเจนนคือ
พี่น้อง สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ หมดกินบัวของนางบ่ธรรมดาเด้อค่ะ
จ้า จ้า
พู้นมีคนปล้อนอีก
จ้า
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกหน่อยเด้อ จ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ใช่ว่าสิสวัสดีตอนบั้นท้าย ทำไมไม่ยกมือ
สวัสดีค่ะ พวกแม่พี่น้อง
สวยนะคะ บัดเธอได้เฮ็ดหรือสวยนะคะ
จ้า
ว่าคอมเมนต์มาแหน่เด้อว่า ระหว่างสองคนนี่ผู้ใดสวยกว่ากัน
จ้า
นางเจ้าแม่นางนอนกับนางสีพร <laughs> ออร่าจริง
ๆ เทื่อหนึ่ง เสียว่าได้ลงจนเปียก
พอแล้ว อย่าเอาหลายๆ สิแม่นขาย
บ่ได้ มันกระเทยได้ลงจนเปียกแล้ว เอาอีกเทื่อหนึ่ง เอาอีก
โอ้ย เฮ้ย เสื้อเธอนี่ว่านะ ม.ต้นนะพวก ปุ้ย เว้าได้จังใดว่า ม.ต้น อันนี้นะ ว่าแม่น ป.1 บ่
หนักอันนี้
หนักบ่
ที่ว่าไปเอาอีก มันจะเอาไว้ให้กับยาอันนี้นะ ก็ประมาณ 50-60 บาทค่ะ มันลุกค่ะ
ตาย นางสิให้บ่ให้สันนั่นพื้นเลยบ่ สิเหยียบสันจมดินเลยบ่
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ พอนานทีได้มาทีหนึ่ง ไปเอา ไปนั่งกินนะเตะ เพราะยาเหมือนนี่มันหมดอันนี้นะ เพราะมันหายโลด เอเดี๋ยวมันลาบ เพราะมันมีเยอะเอามาพวก
บ่ต้องมาเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
นึกว่าเว้าเล่นว่ากินหลาย บัดมาผัดอีหลีเด้อพี่น้อง โอ้
สมบอ จะแม่นทราบว่าจักคนกินหลาย
ปานนั้นพี่น้องเอ้ย มาคอกหมูเห็นไก่ก็อยากกินไก่
จ้า
เห็นหยังก็อยาก โพดโพ
หมากม่วงหมากแตง บ่ได้ตีข้าวเปลือก บ่ได้เลือกข้าวสาร
แล้วพอละบ่บัดนี้นะ
บ่ได้ ยังสิลงเอาอีกอยู่
นี่สิลงอยู่บ่
เสียบ่หมากบัวเต็มน้อง แต่บ่อยากให้กินหลาย
พอแล้วเฮ้ย แม่นเอง
บ่ได้ เอาไปขายเอาตัวน้อยโลด
<laughs>
ย่างมึงเข้าลงเอาอีก นี่ลงไป
ปีหน้ามาดูนาง คือหน้าขาวแท้
จ้า ขอบคุณค่ะ
กินดี ผิวพรรณดี
เต่งตึง อีต้น
เออ
ย้อนโอโสด
เฮ็ดคิ้มตาคือเป็นหนังเหี่ยวเลย
บ่เหี่ยวจังได้ เกิดแต่พร้อมควายอีดอนออกลูก
<laughs> พี่น้อง สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกแหน่เด้อ จ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า เอามาก็ลงน้ำบัดนี้ สิเมือหรือบ่เมือคะ
ก็เอาหมากบัว
ยังบ่เมือบ่คะ
ไม่ค่ะ มันไม่